เบาๆบางๆมากเลยครับคุณนุ่น
พอดีเจ็บคอนิดนึงค่ะ
อ๋อช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนเนาะหลายคนใกล้ๆตัวผมไม่สบายหลายคนเลย
เอาไม่ใช่ค่ะฝนทั้งฝนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวอากาศร้อน
อืม อืมอืม
มันเป็นอย่างเงี้ยที่ที่ระยองที่ระยองมันมีสามหน้า
ใช่ อืม
หน้าฝน
เดี๋ยวนะ
หน้าร้อนโคตรโคตรร้อน
เดี๋ยวนะคุณนุ่นโทรจากระยองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วคืนนี้ฟังในช่องอยู่กับใคร
อ๋อนั่งอยู่ในครัวคนเดียวกำลังนั่งทำกับข้าวอยู่
เอาเหรอแล้วไม่กลัวเหรอ
อ๋อเฉยๆค่ะ
อ๋อโอเคเรื่องนี้ตั้งชื่อเรื่องมาข้างถนนประสบการณ์ของคุณนุ่นเองเกิดขึ้นที่อุทยานแห่งหนึ่งอยู่ในภาคใต้ย้อนกลับไปเมื่อแปดปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเชิญเลยครับ
ก็เรื่องนี้ถามว่ามันน่ากลัวไหมมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ว่าเราเอะใจ
อืม อืม
ก็มีเพื่อนเรานัดเพื่อนไว้สามคน
ครับ
เพื่อนคนหนึ่งจะมาจากที่กรุงเทพ
อืม
นัดกันว่าจะไปที่สถานที่ตรงเนี้ย แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มารับ รับนุ่นอยู่ที่ราชบุรีหนุ่มคนราชบุรี
ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วไปรับเพื่อนที่เพชรบุรี
อืม
เพราะว่าเราสามคนไม่เคยเจอกันเลยตั้งแต่เรียนจบ
อ๋อครับ
ก็เลยบอกค่ะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราสามคนอ่ะ ถามว่าสนิทกันไหมก็สนิทกันก็เลย
อ่า
เราจะถนัดทางใต้ทางใต้ตั้งแต่เพชรบุรีขึ้นไปจนถึงปัตตานีเนี่ยเราจะถนัดสถานที่ท่องเที่ยวมากที่สุด
ครับ
เลยก็ตัดสินใจไปกัน
อืม
ก็เลยขับไปเรื่อยก็นั่งคิดว่าจะไปจังหวัดไปตรงไหนไปตรงไหนเที่ยวไหนดีจุดมุ่งหมายจะไปชุมพร
อืม อืม ครับ
แล้วก็เลยขับรถโอเคเราจะแวะไปเรื่อยๆก็เข้าที่ปรานบุรี ขับรถเลาะเลาะมาที่ชายหาด พอมาถึงที่สถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่ง เพราะว่าเราสามคนเคยมาเที่ยวแต่ไม่มีอะไรนะช่วงนั้นมาก็โอเคบรรยากาศนี่สวย
ครับ
เป็นอุทยานที่สวยมากแล้วก็บรรยากาศดี
อืม อืม
วันนั้นมันเป็นวันที่เอ่อวันหยุดวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่วันหยุดยาว
ครับ
คนก็มีเยอะแต่ไม่ถึงขนาดเยอะจนแน่น ก็มีเป็นหย่อมหย่อมหย่อมเนี่ยเข้าไปปุ๊บเราก็ไปติดต่อ
อืม
ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ว่าเราจะเอาเต็นท์แบบ ฝันนี่คือว่าเต็นท์ที่ว่าใหญ่ๆ
อืม
สามารถนอนได้ขนาดสามคนถึงสี่คนอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อว่าประหยัด เพื่อว่าจะประหยัดเงิน
ครับ
แล้วเราก็ได้เต็นท์ปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บแล้วก็นัดเพื่อนเลยว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเราไม่นอน
อืม
เบื่อแล้วตรงเนี้ยนอนหน้าอุทยานเบื่อแล้ว
อืม
มันไฟมันสว่างคนก็เยอะ ไม่ชอบ แล้วก็ไปสุดตรงหาด สุดหาดก็มีเต็นท์อยู่สี่ห้าเต็นท์ก็มีคนนั่งกินอะไรกันแต่ว่าไม่เอาอะเราไม่อยากอยู่ใกล้คน
อืม อืม
เราไม่ชอบเราไม่ได้คนกินเหล้าเราไม่ได้คนกินเบียร์
ก็คืออยากได้อยากได้เป็นความเป็นส่วนตัวมากๆใช่ไหมฮะ
เราไม่ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ห่างจากเต็นท์อื่นเนี่ยประมาณร้อยเกือบสองร้อยเมตร
เออเออ ครับ
แล้วก็โอเคตั้งตรงนี้บรรยากาศดีมองเห็นทะเลมองเห็นภูเขาไม่วุ่นวายกับใคร
อืม อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วก็ตั้งเต็นท์เสร็จแล้วปุ๊บ นั่งทำอะไรกินกันต้มมาม่าปลากระป๋องหุงข้าวปกติเหมือนคนที่ว่าเหมือนอยู่ในพงในป่า
ครับ อืม อืม
ทำอย่างนั้นพอปุ๊บ คิดว่าเฮ้ยมันเย็นแล้วมันเริ่มมืดละ
อืม เออ
นัดกันจะอาบน้ำเพื่อนบอกว่าเฮ้ยไม่เอาอ่ะ
ครับ
คนเยอะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะอาบ
เออเออ
สรุปแล้วเราก็นัดกันอาบนี้อาบตั้งสี่ทุ่มแล้วกันให้คนออกไปหมดก่อน
ครับ ครับ
พี่คิดดูอ่ะห้องน้ำอ่ะพี่นึกถึงหน้าห้องน้ำ ห้องน้ำยังเป็นห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายอยู่ติดกัน
อ๋อ
ห้องน้ำผู้หญิงจะมีกันแค่หกห้อง
อืม
คือหันหน้าชนกันอ่ะ
ครับ
พี่นึกออกไหม
นึกออกฮะ
หันหน้าชนกัน
ครับ
อ่ะห้องน้ำอาบน้ำสามห้อง
อืม
แล้วก็ห้อง ห้องนี้สามห้องก็หันหน้าติดกัน เราก็ตัดสินใจอาบน้ำพร้อมกัน คนละห้องคนละห้องพอดีเลยสามคนสามห้อง
ครับ
ด้วยความว่าหนูอะเป็นคนอาบน้ำเร็ว
อืม
หนูอาบเสร็จก่อน มายืนคอยเพื่อน แต่ระหว่างนั้นอะเราคิดว่าเราไม่มีใครละ แล้วพี่คิดดูอะไฟอะมีแค่ดวงเดียว
อ๋อ
สมัยนั้นอะไฟสีส้มๆมาพี่มีแค่ดวงเดียว
ครับ เออ
พี่ก็สลัวสลัวดวงเดียว
ครับ
มันก็เป็นบรรยากาศสี่ทุ่มอะ แบบมันเงียบ มันได้ยินเสียงคลื่นทะเลซัดไปซัดมาลมวิววิ
อืม
แล้วเสร็จแล้วพวกเพื่อนคนที่สองห้องสุดท้ายออกมา
อืม
แล้วพอพักหนึ่งเพื่อนคนนั้นอาบน้ำช้า
ครับ
เพราะเฮ้ย เสร็จยัง จะไปนะ ดึกแล้วเพื่อนบอก
อืม
เออใกล้เสร็จแล้ว
อืมอืม
พอเพื่อนออกมาปุ๊บ เรื่องไม่พี่ฝัน แค่หันหลังแค่หันหลังมาสามคนเนี่ยกำลังจะเดินกลับเต็นท์ ได้ยินเสียงเปิดน้ำ
เออ
เหมือนคน เปิดก๊อกเปิดเหมือนคนตักน้ำอาบน้ำอ่ะ
เออ
แต่ทั้งครั้งอ่ะเราอยู่กันแค่สามคน
เออ
ในห้องอ่ะ
ครับ
ห้องน้ำมีกันแค่สามคน เราก็นั่งคิดว่ามันคืออะไร
เออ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 
แล้วเพื่อนสองคนก็เฮ้ยมึงไปดูสิโทษนะคะพี่ไปดูสิไปดูสิ สนใจหนูเนี่ย ไปดู ผลักประตูห้องน้ำผลักประตูห้อง ห้องสุขาสองห้องผลักห้องผลักไปถึงห้องผลักไม่มีคนน้ำเนี่ยแห้งจัดเลย
อืม
มีเฉพาะที่เราอาบ
ครับ
วิ่งจ้ะ
เออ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 
วิ่ง
สามคนสามสาวพากันวิ่งออกมาเลย
วิ่งระหว่างที่วิ่งเนี่ยได้ยินเสียงประตูอ่ะ
ครับ
ปังปังประตูห้องน้ำ
เอ้า เหรอปิดดังๆไล่หลังเรามาเลยเหรอ
ใช่อ่ะไล่หลังมาเลย
เออเออ ฮะ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะหนูว่าพิมพ์ข้อความพิมพ์ไม่หมดไงที่พิมพ์ในในช่องเนี้ยช่องแชทเนี่ย
เออ เออ เออ
ยัง ตกใจดิคะวิ่งเข้าเต็นท์กันหมดเลย
โอ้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 
แล้วในใจก็คิดว่าเฮ้ย เราย้ายไปอยู่ข้างๆเขาไหมมันห่างกันเกินไปื
อ มจากตอนแรกต้องการความเป็นส่วนตัวไม่อยากวุ่นวายกับใครรำคาญคนกินเหล้าสังสรรค์กันเสียงดังเราจะนอนไม่หลับแล้วไม่เป็นส่วนตัวก็เลยตอนเนี้ยพอเจอเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยไปดีกว่าย้ายไปอยู่ใกล้ๆเขาดีกว่าอุ่นใจกว่า
ใจแต่ไปไปมาก็
เออ
ก็คือว่า เพื่อนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องย้าย
เออ
เราไปอยู่ใกล้เขาก็เกรงใจเขา
โอ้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 
โอเค ไม่ไปไหน
ครับ
มีตะเกียงตะเกียงคือตะเกียงเมื่อก่อนสมัยนี้จะเป็นตะเกียงไฟฟ้าอะไรตะเกียงทุกอย่างที่เป็นตะเกียงชาร์จอ่ะ
อืม
แต่สมัยก่อนอ่ะเมื่อแปดปีแล้วมันยังมันยังไม่ฮิตยังไม่ดังยังไม่มีหนูไม่เข้าใจนะหนูใช้ตะเกียงกระกระป๋องอ่ะ
ครับ
ตะเกียงกระป๋องอ่ะ
ครับ
แขวนเอาไว้ แขวนไว้ต้นต้นสน
อือฮะ
แล้วก็ไฟฉายสองกระบอก
ครับ
แล้วอุทยานอ่ะที่เนี่ย เขาบอกว่าห้ามเกินเที่ยงคืน
อืม
ให้นอนหมด ห้ามมีเสียงเพลงห้ามมีเสียงดนตรีห้ามอะไรว่าเป็นอุทยานแห่งชาติ
อืม ครับ
ต้องต้องให้ต้องให้เกียรติด้วยอะไรด้วยกับคนที่อยู่ข้าง
อ๋อฮะอ๋อฮะก็เป็นกฎเป็นกฎของสถานที่ที่นั้นอ่าอ่าฮะครับ
เป็นกฎของเขาใช่ เหตุการณ์แรกผ่านไปละ
เออ
พอมาปุ๊บนอนไปเรื่อย ทุกคนก็คุยกันงงงงงงจะหลับก็ไม่หลับ
เออ ครับ
สักพักนึงมีเพื่อนอีกคนนึงหลับ ประมาณก็หลับ หลับไม่ถึงไม่ถึงหน้าไม่ถึงชั่วโมงหรอกพี่ก็
อืม
ทุกคนสะดุ้งตื่นมาหมด
เออ
ได้ยินเสียง
เสียงอะไร
ผู้หญิง
อืม อืมอืม
เล่นน้ำกัน
เออ
เสียงเยอะๆจ้ะ อ่ะเล่นน้ำกันสามครั้ง
ครับ
ชวนเล่นน้ำ
เดี๋ยวนะ
เป็นผู้หญิง
คือมีเสียงผู้หญิงมาพูดชวนพวกเราเล่นน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ
เล่นน้ำกัน
เล่นน้ำกัน
เออเออเออ
หนูก็คิดว่าเฮ้ย เป็นข้างๆเปล่า
เออ
ในใจจะเล่นอะไรตอนนี้ประมาณเกือบเกือบตีสาม
โอ้
ดูนาฬิกาเกือบตีสามไม่ไม่ใช่หรอมั้ง
เออ
เหตุการณ์ก็ผ่านไปประมาณ ห้านาทีสิบนาทีมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ดันมาปวดท้อง
อืม
โอ้ไฟห้องน้ำก็สลัวเพิ่งจะเจอมาเมื่อตอนหัวค่ำแล้วจะไปยังไง
ครับ
จะจะแบบโทษนะคะจะเอาตรงนี้เขาไม่ได้
เออ
มัน คิดไม่ออกแบบอ่ะตัดใจ
เออ เออ
คนบอกเฮ้ยฉันไม่ไปนะฉันขอนอน
ใครพูด
ขออยู่ในเต็นท์เพื่อนค่ะเพื่อนบอกฉันไม่ไปนะเธอไปกันสองคน
เออเออเออ
โอเคหนูก็ตัดใจไปสองคน
อืม
ทั้งในกลุ่มอ่ะพี่ขวัญมีหนูใส่พระอยู่คนเดียวนะ
อืมหืมสามคนเนี่ยนะ
สามคนมีหนูใส่พระคนเดียวเพราะว่าหนูเป็นคนเชื่อเรื่องนี้มากที่สุด
ครับ ครับ ครับผม
หนูก็เลยไปกับเพื่อนคนที่ปวดท้อง ระหว่างที่เดินอ่ะ ทุกหนูจะใส่รองเท้ามันก็ดังตอกแตกตอกแตก แต่ว่าระหว่างไปถึงห้องน้ำอ่ะ ขาได้ยินเสียงเหมือนคน แบบกระแทกเท้าอ่ะ ตามหลัง
เออ
หนูคิดว่าสงสัยรองเท้าเราเนี่ยจะโดนทรายมั่งอะไรมั่งดังตึ้งดังตั้งเหมือนเหมือนจะสะบัดเหมือนเพื่อนจะสะบัดก็ไม่
เออเออ เหมือนเวลาใส่เท้าแตะเวลาเดินแล้วมันดีดขึ้นมาแป๊กแป๊กแป๊กข้างหลังใช่ไหมอ่าอ่า
มันดีด ใช่อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยเสร็จแล้วก็พาเพื่อนเข้าห้องน้ำ
ครับ เออ
พอเข้าห้องน้ำเสร็จ ปุ๊บ ก็เดินมา เหตุการณ์ไม่มีอะไรเออแล้วก็เจอเหมือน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 ว่าตอนหัวค่ำแบบไม่มีอะไรรีบรีบเข้ากลับเต็นท์
เออใจเย็นใจเย็นคุณนุ่นคุณนุ่นพูดเร็วแล้วฟังไม่รู้เรื่องครับใจเย็นนะครับ
อ๋อโทษทีค่ะโทษที
จ้ะครับช้าๆครับ
พอดี ก็เข้าห้องน้ำเสร็จอะไรเสร็จ
เออ เออ
ก็กลับเต็นท์ เชื่อไหมพี่ขวัญพอมาถึงเต็นท์หนูหาเพื่อนหนูไม่เจอ
อ้าว เฮ้ยเพื่อนที่นอนอยู่เต็นท์รอรออยู่เต็นท์คนเดียวนะ
หาย
อ่าอ่าทำไงทำไง
หนูก็สองคนก็เพื่อน
เออ
ตกใจ
ฮะ
ก็ถือไฟฉายคนละกระบอกแต่ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะไปที่ทะเล
ครับ ครับ
ถือไฟฉายเดินรอบๆเต็นท์
เออ
ไม่เจอ
อือฮะ
เดินจากเต็นท์ประมาณยี่สิบสามสิบเมตรไม่เจอไปห้องน้ำหาห้องน้ำก็ไม่เจอ
ครับ เออ
แต่มีเพื่อนอีกคนนึงที่เดินมากับหนูอะบอก
เออ
เฮ้ยในทะเล อยู่ทะเลอยู่ทะเล
เออ เออ
ด้วยความว่าจะตะโกนเพื่อน ตะโกนเพื่อนเรียกเพื่อนแต่เสียงอะ มันไม่ออกหรือไงเพื่อนไม่ได้ยินหรือยังไง
อืม
ไม่ ไม่อยากจะตะโกนแบบดังๆกลัวเอะอะโวยวายกลัวคนจะตื่น
ครับ
วิ่งไปที่ทะเลเชื่อไหมพี่ขวัญเพื่อนหนูลงไปขนาดครึ่งเอวแล้วอะ
เออ
ลงไปขนาดครึ่งเอวอะ
ฮะ
หนูสองคนกับเพื่อนลากเพื่อนขึ้นมาเพื่อนก็โอ้โหแบบ
เออ เออ
แรงอะเข้าใจไหมพี่ขวัญคำว่าแรงสะบัดอะ
เออ เออ
สะบัดแรงมากแบบ หน้าตาเนี่ยคว่ำเลยนะเราไม่มองไม่สบตาเลย
โอ้
สะบัดสะบัดเพื่อนสองคนแรงเลยอะของหนูอะ
ครับครับ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ หนูก็ทำไงได้ถอดพระ
เออ
ของคอที่เพื่อน
ครับ
เพื่อนก็ แบบว่าเหมือนหัวเนี่ย แบบตกคอตกเลย
อืม
หนูก็เลยลากขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น
ครับ
ลากขึ้น ลากขึ้นพอเพื่อนมาขึ้นขึ้นมาตรงลงหาด ถามเขย่าเพื่อน แล้วเพื่อนบอกว่า มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เออ เหมือนเขารู้ตัวเหมือนเขารู้ตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วหนูก็ถาม ใช่เหมือนเขาอยู่ปุ๊บเขารู้ตัวขึ้นมาเองเลย
อ่าอ่า อ่าฮะ
แล้วหนูก็สองคนบอกว่า แล้วมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เอ้าก็ถามว่าแล้วมาทำอะไรในในนี้เนี่ยเปียกหมดแล้วเนี่ยดึงขึ้นมาเนี่ย
เออ อืมอืม เออ
เพื่อนบอกว่า ไม่รู้อะจำมันไม่ได้แต่จำคร่าวๆได้
เออ เออ
จำคร่าวๆได้คือ ได้ ได้ยินเสียง เหมือน คนเรียก
อืม
ให้ไปเล่นน้ำ
อืมอืม
แล้วก็ได้ยินเสียงว่า ไปเล่นน้ำกันเหมือนที่ตอนนี้เราได้ยิน
เออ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 
ปะ นั่นแหละ เพื่อนได้ยินแค่นี้แล้วเสร็จแล้วก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้สติไม่รู้อะไรเลย
ครับ อืม
แล้วระหว่างนั้นแหละไม่อยู่แล้ว
ครับ
ไม่อยู่เก็บของ
ออกเลยเหรอ
เก็บของเสร็จเลยเสร็จไปรอเจ้าที่ที่หน้าอุทยาน
เออเออเออ
ไปรอตรงหน้าสำนักงาน
เออเออ
ระหว่างที่เดินไปอ่ะ ระหว่างที่เดินไปอ่ะ
อ่า
ได้ยินเสียง คนหัวเราะตามหลัง
อืมเป็นเสียงผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
อ๋อครับ
ได้ยินเสียงหัวเราะแล้วมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง
เออเออ
เห็นผู้หญิงยืนอยู่กลางน้ำ
อ๋อ ครับ เออ
ไม่อยู่แล้วค่ะ
เออ
เห็นเลยค่ะ
เออเออเออ
เห็นเลย
ฮะ ครับ
แล้ว ระหว่างนั้นน่ะ เชื่อไหมออกจากตรงนั้นน่ะพอดีเจ้าหน้าที่มา
อืม
ประมาณ เกือบ ประมาณเหลือแค่ห้าทีตีสี่เขาจะมาตรวจความเรียบร้อยทุกอย่าง
ครับ โอ้โหโอ้โหครับ
เหมือนที่เขาตรวจ
ครับ
หนูก็บอกว่าเต็นท์นี้นะตรงนี้นะ
อืม
ออกก่อน อะไรก่อนแล้วก็คืนเขาก็ออกไปดูความเรียบร้อยว่าอะไรครบไหมนู่นครบไหมแล้วก็รอเจ้าที่
อืม อืม
ระหว่างที่ออกมา นั่งรถ เพื่อนคนที่โดนลงน้ำอ่ะโดนลงน้ำอ่ะ
เออ
ทั้งทั้งตัวก็เปียกนะเปียกกันหมดสามคนไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ
ครับ
อยู่ชุดนั้นทั้งคืนทั้งอะไร ขึ้นรถ เพื่อนคนที่โดนอ่ะสั่นเลยนะ เฮ้ยไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆวิ่งตามมา
เออ พูดงี้เหรอ
ใช่
บอกเราว่าให้ไปเร็วๆแล้วมันวิ่งตามมา
วิ่งตามมาวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นจากหาดน่ะรีบวิ่งอ่ะเหมือนว่าเป็นปุ๊บวิ่งขึ้นจากหาด
เฮ้ยเออเออ ครับ ครับ
แต่ข้อความเนี้ยที่พูดนี้ว่าวิ่งนะหนูยังพิมพ์ข้อความไม่เสร็จเลยนะที่ที่ที่จะเล่าให้ฟังอ่ะ
เออ อ๋อแล้วทำไงต่อแล้วทำไงต่อหลังจากที่เพื่อนบอกว่ามันวิ่งตามมาแล้วเราทำไงกันอ่ะ
หนูก็เลยนั่ง หนูก็บอกหนูก็เลยนึกถึง พ่อแก่
เออ
นึกถึงพ่อแก่
ครับ
เท้าแล้วก็
ครับ
เอากำไลให้เพื่อนกำไลหนูจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ
อืมครับ
ให้เพื่อนใส่แล้วก็เอาพระ ใส่แล้วก็หาพระให้เพื่อนคนใส่ว่าในรถจะมีทุกอย่างว่าหนูจะเตรียมไว้ทุกอย่าง
อ๋อ ครับ
แล้วก็พอไปถึงตรงที่ว่า เขาตรวจน่ะจะเป็นเจ้าที่อุทยานน่ะ
เออ เออ
ตรวจเพื่อจะออกว่าเรามีอะไรไหมมีอะไรอยู่ในรถไหม
อืมอืมอืม ครับ
แค่นั้นแหละ ให้เพื่อนดูด้านหลังว่าดูดิไปยัง ไปแล้ว
อ๋อ
ไม่เห็นแล้ว
ไม่ตามมาแล้วอ๋อฮะ
ไม่ตามมาแล้ว
ครับผมอืมอืม
ตั้งแต่วันนั้นแหละก็คือว่า แบบว่าเราเคยมาที่เนี่ย เป็นสิบครั้ง
เออ
ไม่เคยเจอ
มีเจอครั้งนี้ครั้งแรก
แต่ มีเจอครั้งครั้งแรก
เออครับผมอืม
เพื่อนเจอครั้งแรกแต่หนูอะเป็นเจอคนเรื่องแบบเนี้ย เจอมาเยอะ
เออ เออเออเดี๋ยวนะ
แต่หนูเป็นคน
คุณนุ่นในเรื่องเนี้ยพอตอนตอนที่เราออกมาจากเต็นท์มาตรงบริเวณที่จะคืนเต็นท์นะฮะก่อนที่เจ้าที่เขามาตรวจอ่ะ ทีแรกอะไรครับแล้วเราได้เล่าเหตุการณ์ว่า แล้วเจ้าที่ก็ไม่ถามว่าทำไมถึงออกกลางดึกขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ถามนะคะหนูบอกว่า
เออแล้วเราบอกเขาว่าไง
บอกว่า หนูอยู่ไม่ได้
เออ
เขาบอกว่าเจ้าเชื่อว่า อย่าบอกนะ
เออ
อย่าบอกนะ
เออ
รู้กันคือจบ
อ๋อโอเค นะครับก็เลยไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงวิญญาณผู้หญิงคนนั้นที่มา แกล้งเราในห้องน้ำเนี่ยก็ดีมาชวนเราเล่นน้ำแล้วก็โชคดีที่ว่าถ้าคุณนุ่นกับเพื่อนกลับมาช้ากว่านี้เพื่อนของเราที่อยู่คนเดียวที่กำลังเดินลงไปทะเลเนี่ยลงไปครึ่งตัวแล้ว อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พอดีเจ้าว่าที่ขอไล่หน่อยเจ้าที่บอกว่าไปนอนตรงไหนกัน
ครับ
นอนนอนตรงปลายหาดตรงนู้นตรงที่ว่าสุดสุดถนนบอกไปนอนได้ไงตรงนั้นน่ะ
เออ ครับ เออ
ไปนอนได้ไงเขตเขามีบอกแล้วอย่ากางเต็นท์ตรงนี้
เออ เอาเหรอ
อันตรายใช่หนูหนูไม่เห็นไงหนูไม่เห็นตอนมันมืดหนูไม่เห็นว่ามันเป็นต้นไม้เป็นขยะเป็นถังข้ยะมันบังอยู่
เอาเหรอ อ๋อ โอ โอ้ โอ้เนี่ยบางทีเนี่ยการไปที่ไหนอะไรก็แล้วแต่หรือไปตามอุทยานแห่งชาติหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ใช่พวกบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าการทำตามกฎหรือว่าดูตามป้ายตามอะไรที่เขาเขียนเตือนไว้สักหน่อยสังเกตสักหน่อยมันก็จะดีมากนะ อันนี้โชคดีที่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนของคุณนุ่นนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ที่เนี่ย
โอ้
ประวัติเยอะคือที่
อืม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 
ที่ฝันเข้าใจมาคือทะเลมันทะเลมันกว้างก็มีเหตุการณ์ที่ว่า
ใช่
คนเรือ มั่งเรือเรือเรือคว่ำมั่งเรืออับปางมั่งอะไรมั่งแล้วก็ที่เนี่ยศพอ่ะจะลอยติดตรงเนี้ยเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นแอ่ง
อืมอืม ครับ
มันเป็นมันเป็นแอ่งอะค่ะคือมันไม่ใช่ว่าทะเลอะมันเป็นกว้างก็จริงแต่มันจะเป็นช่วงที่ภูเขาอะ
อืมอืม
ภูเขาล้อมรอบมันจะไม่ค่อยแบบที่ว่า
อืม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 
น้ำมันตื้นแล้วมันจะ พัด
ครับ
พัดออกมาค่ะ
ครับผมอ่ะ
ตรงนี้จะเจอเจอศพเยอะที่สุด
อืม ครับผมขอบคุณฮะนั่นแหละครับผมว่ายังไงก็แล้วแต่อย่างที่ผมบอกไปครับการไปสถานที่ต่างๆก็ต้องเช็คดีๆดูดีๆว่าตรงไหนมันควรกางเต็นท์ได้ไหมหรือไม่ก็ถามเจ้าหน้าที่ก็ได้ว่าตรงนี้กางเต็นท์ได้ไหมอะไรได้ไหมอย่างเงี้ยครับ
ก็ค่ะปกติถ้าปกติก็จะถามแต่งวดเนี้ยเราไม่ได้ถาม
เนาะ อืม อืมอืม
คิดว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
คนอาจจะเยอะไม่อยากเราไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์เยอะ
อืม อยากปลีกวิเวกอยากปลีกวิเวกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออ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 ฮะมีคุณผู้ฟังส่งมาจากคุณออยบอกว่าเขามาเตือนหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เขามาเตือนไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาจะดึงเพื่อนเราลงทะเลอ่ะเอางี้ดีกว่า
ไม่ จะดึงเพื่อนลงทะเล
เออ เออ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 เดี๋ยวล่ะที่ไม่อยู่ต่อนะครับแล้วออกมากันตอนเช้ามาแวะมาทำบงทำบุญใส่บงใส่บาตรอะไรไหม หรือ
ทำค่ะไปทำ
แล้วได้เที่ยวต่อไหมไปเที่ยวต่อหรือว่ากลับเลย
ไปต่อค่ะ
อ๋อเออเออเอาโอเค
ไปต่อไปต่อค่ะเดี๋ยวคราวหน้าหนูจะมาเล่าเรื่องแม่เล่าให้ฟังที่ประเทศไต้หวันตอนแม่ทำงานอยู่โรงงาน
ครับ อืม ได้ครับยินดีฮะงั้นคราวหน้าเดี๋ยวพี่ขวัญรอนะ
ได้ค่ะ
โอเคครับคุณนุ่นไงขอบพระคุณมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ